สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนแปลงกระโปรงตัวนี้นะคะ เราจะแยกออกมาทำเป็นกระโปรงนะคะ เริ่มแรกเลาะตรงเอวออก จากนั้นเราจะมาแบ่งผ้าไว้ทำขอบนะคะ ขอบนี้เราจะใช้อยู่ประมาณ สิบสี่เซนนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นสองชิ้นนะ จากนั้นก็ตัดแต่งนะคะ ตัดแยกขอบออกมา ทำการแบ่งขอบนะคะ ให้เป็นสองชิ้น ครึ่งหนึ่งก็ประมาณเจ็ดเซนนะคะ ตัวนี้มันเป็นผ้าบางนะคะ เราจะต้องหาผ้ามาลองขอบให้มันหนาขึ้นนะคะ บางคนอาจจะใช้เคมีใช้วิลานี่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้ผ้ากาวนะคะ อันนี้เป็นตัวกระโปรงนะคะ เราก็จะมาแบ่ง เพื่อที่จะสร้างเกล็ดกันนะคะ เราจะใช้จากกลางตัวออกมาประมาณสิบเซนนะคะ ความลึกก็ประมาณสิบสี่เซนนะคะ ความกว้างของเกล็ดก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เราจะยังไม่เก็บตัวกระโปรงนะคะ ตัวกระโปรงเราจะเก็บหลังเข้าขอบ ให้เราสร้างเกล็ดขึ้นมาก่อน หรือใครจะเก็บไปเลยก็ได้นะคะ แต่วิธีนี้มันจะทำให้เราทำงานเร็วขึ้นนะคะ ไม่ต้องกะอะไรมากมายนะ จากกลางตัวนะคะ ออกมาประมาณสิบเซนนะคะ ความลึก ความลึกก็สิบสี่เซนนะคะ ความยาวของเกล็ดเหมือนกันนะคะ เราจะทำที่สี่เกล็ดจากนั้นนะคะ ขอบ ขอบนี่คือก็ดูที่เอวลูกค้านะคะ ตัวนี้เอวลูกค้าอยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วครึ่งนะคะ ก็คือตัวชิ้นเล็กเราเนี่ยคือพอดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาชิ้นเล็กมาเป็นหลักวาง เพื่อที่เราจะตัดแต่งชิ้นใหญ่ให้มันได้เท่ากับชิ้นเล็กนะคะ ประมาณนี้นะคะ ราคางานนะคะ ราคางานเราเริ่มต้นได้ตั้งแต่ แปดสิบ บาทนะคะ แปดสิบ ร้อย ร้อยยี่ ร้อยห้า อะไรก็ อันนั้นก็แล้วแต่เราสะดวกนะคะ อยู่ที่ลูกค้ากับช่างตกลงกันนะ ทำการเย็บตามรอยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาผ้ากาวนะคะมารีดขอบ อันนี้เราใช้เศษเศษเขาทำนะคะ นะคะ เอามาแปะๆตามความโค้งของขอบนะคะ เราจะรีดทั้งสองชิ้นนะคะ เพราะว่าผ้าเขาค่อนข้างบางนิดหนึ่งนะ ผ้ากาวนี้เป็นผ้ากาวผ้าถุงนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นพวกวีลาเน่หรือ เป็นแผ่นขอบอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ตัวนี้เราเลือกใช้ผ้ากาว เนี่ยนะคะ ดูสังเกตการแปะนะคะ ถ้าตรงไหนไม่พอดีเราก็ตัดแต่งให้แล้วก็แปะให้มัน ไปตามความโค้งของขอบนะคะ อันนี้มันเป็นงานดัดแปลงนะคะ อยู่ที่เราจะออกแบบได้เลยนะคะว่า เราอยากให้ งานที่เราทำออกมาเป็นหน้าตาประมาณไหนนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่คนออกแบบนะคะ ตัดแต่งผ้ากาวส่วนเกินออกนะ จากนั้นเราจะมาเย็บขอบด้านบนกันนะคะ เอาสองชิ้นประกบกัน พอเย็บเสร็จนะคะ เราก็จะ พับคิ้วปัดไปฝั่งหนึ่งนะคะ สังเกตตรงการปัดของเรานะคะ ดูตรง รังดุมตรงหัวเป็นหลักนะ เราจะเลือกรังดุมอีกฝั่งหนึ่งไว้นะคะ จริงๆมันก็ปัดได้ทั้งสองทางนั่นแหละ เพราะว่ามันมีรังดุมทั้งสองฝั่งนะคะ แต่เราเลือกฝั่งที่รังดุมสูงที่สุดนะคะ ทำการรีดนะคะ รีดขอบให้เรียบ จากนั้นนะคะ พอรีดขอบเสร็จเราจะเอามาตัดแต่ง ให้ได้ขอบที่ เสมอกันนะคะ ตรงไหนเล็กใหญ่เราก็ตัดเจียนออกได้นะ เนี่ยนะคะ รูปทรงขอบ พอได้รูปทรงแล้วเราก็กัดเข็มหมุดไว้นะคะ เพื่อที่จะแต่งช่วงนี้อีกนิดหน่อยนะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้น เราจะมาเนา ตำแหน่งที่เราจะไว้เข้าขอบนะคะ อันนี้ความใหญ่ของขอบนี่คือไม่ซีเรียสนะคะ แล้วแต่เราเลยนะ ส่วนมาก เราก็จะมองที่สายตาเรานะคะ ว่าประมาณไหนเราจะไม่ค่อยได้วัดอะไรมากมายนะคะ ขึ้นเกตทรงนะคะที่เราวาดไว้ อันนี้ตรงด้านข้างนะคะ มันจะ ยังไม่พอดีนะคะ เพราะเรายังไม่ได้เก็บด้านข้าง แต่เราเลือกที่จะขึ้นเกตก่อนนะคะ แล้วก็เข้าขอบเลยนะ จากนั้นนะคะ เข้าขอบ เราจะเลยขอบขึ้นไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ให้เป็นตำแหน่งวนหัวนะคะ เกตเนี้ยเราจะปัดเข้าหากลางตัวนะคะ คือปัดเข้าหากันนะคะ ชิ้นหลังก็ปัดเข้าหากัน ชิ้นหน้าก็ปัดเข้าหากันนะคะ เราจะไม่ได้วิ่งยาวนะคะ เราจะเว้นช่องว่างตรงด้านข้างไว้ก่อนนะคะ ฝั่งนี้ก็คือเลยขอบขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเตรียมไว้บนหัว ทำการวัดช่วงด้านข้างนะคะ เพื่อที่จะตัดผ้าทิ้ง จากนั้นนะคะ พอเราวัดได้ตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็จะล้อด้านข้างตรงนี้ออก เปิดช่องที่เราจะเก็บผ้าทิ้งนะคะ ยิงยาวถึงชายเลยนะคะ เพื่อความคงทนของงานนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ การเก็บข้างที่หลังนี้มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายกว่านะคะ เพราะว่า ถ้าเราไปเก็บแล้วเราไปเข้าขอบ มันจะทำให้ตะเข็บมันตรงได้ยากนะคะ วิธีนี้เป็นเทคนิคง่ายๆของเรานะคะ จากนั้นก็ทำการโค้งนะคะ เก็บความเรียบร้อยของชิ้นงาน แล้วก็โค้งช่วงขอบด้านในด้วยนะคะ เอามารีดขอบนะคะ เพื่อเวลาเราจะไปทับเส้นมันจะทำให้เราทำง่ายขึ้นนะคะ ดูความสวยงามของขอบเอวก่อนนะ แค่ตบเตารีดเพื่อดูรูปทรงงานนะคะ เขตนี้เราก็ปัดเข้าหากันนะคะ สังเกตการปัดตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็รีดแต่งนิดหน่อย อันนี้ด้านนี้ก็จับแต่งทรงนะคะ แล้วก็ตบเตารีดนิดหน่อยนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเก็บช่องโหว่ตรงที่เราเว้นไว้ตรงด้านข้างของขอบเอวนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการวนหัวกันนะคะ สองข้างวนเหมือนกันนะคะ แล้วก็กลับออกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ทำการทับเส้นขอบนะคะ วิธีการก็ดูตามคลิปได้เลยนะคะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees.
No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? My heart, my love, my life, the price. It's hard to fight, to fight goodbye.